เนี่ย
ไม่ไม่ถอย
ฮัลโหล test test
หยิบออกมาเลย
มันจะหลุดนิดนึงลูกไม่เป็นไรลูก
ขอโทษครับผม
นี่ทำให้ โอเค
แป๊บนึงนะคะทุกคน
คนแปลกๆ
อ่าห้าสี่ สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ
กล้องไหนวะกล้องไหนแล้วครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ต้องหนู
ดูกล้องเลย
กล้องเลย
มองได้ลูก
โอเคครับผม
ทุกกล้องเลย
อ่ะ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้เป็นไงบ้างได้มาร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนๆในค่ายเออพี่ๆในค่าย
วัน วันนี้ก็ดีใจมาก ๆ ครับจริง
อืม
ๆ คือผมแอบมี congratulation to พี่ซีกับพี่จิมมี่ไปแล้ว คือดีใจมาก ๆ เพราะว่าเราอ่ะมีผมได้รู้จักกับพี่จิมมี่มาตั้งนานแล้ว แล้ววันนี้ได้เห็นเขาประสบความสำเร็จในงานของโออิชินะครับ ก็ดีใจด้วยมาก ๆ นะครับ ทั้งพี่จิมมี่และพี่ซีเลย
อืมครับผมก็แบบดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานนี้ครับผมแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานดีๆแบบนี้ครับผมแล้วก็ดีใจแทนพี่จิมมี่แล้วก็พี่ซีด้วยครับที่เขาแบบ ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์แบบผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ครับผม
เป็นไงครับบรรยากาศวันนี้ อบอวลไปด้วยกลิ่นข้าว
อบอุ่นมากครับใช่
อบอุ่นแล้วกลิ่นก็หอมมากในงานนี่คือแบบได้กลิ่นข้าวโพดตลอดเวลา
ใช่ mood ดี mood ดีมากทั้งบรรยากาศของตรงเนี้ยที่เราแบบมีความเป็น
ใช่ครับ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนทุ่งข้าวโพดใช่ไหมไร่ข้าวโพดมีกลิ่น
อืม
มีแฟนๆล้อมรอบมีพรีเซนเตอร์รอๆอยู่ตรงนี้
มีกลิ่น ใช่แล้วครับ น่า
แล้วเรานั่งดูเรานั่งดูไปยิ้มไป
ได้ฟัง แถมยังได้ฟังเพลงเพราะๆทั้งสองเพลงด้วยนะครับ
เออแสดงมันก็ตอบโจทย์ทั้งคู่ด้วยเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์เพราะทั้งคู่ก็น่าจะดูแลสุขภาพอยู่แล้ว
ใช่แล้วครับผม
ใช่ครับก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เป็นทางเลือกของเราได้เหมือนกันเลยใช่ครับ
ใช่ เมื่อกี้แบบแอบคุยนะแบบตอนกินแล้วแบบผมชอบมากแล้วก็แบบเฮ้ยมันเป็นแบบ product มันดีจริงๆอะเนี่ยแบบว่าทั้งอร่อยแล้วก็แบบแคลอรี่ต่ำจริงอะไรเงี้ยก็ฝากทุกคนไปติดตามไปลองดูได้นะครับ
อ่ะล่าสุดค่ะเออซีรีส์ซีรีส์คู่ของเราเปิดแล้วใกล้แล้วนะคะดีใจดีใจ
ใช่แล้ว ว้าว
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
เย่เรื่องอะไรชื่ออะไร
ใกล้ได้ดูแล้วครับผม
อาทิตย์ที่แล้ว on อี พี ศูนย์ไปครับ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วแต่ว่าศุกร์นี้ครับผมมาแล้วครับ
ใช่แล้วครับผม
อี พี หนึ่งครับ
อ่า
มาแล้วจริง
จะ
ๆ แล้วครับ
เออ
จะได้เห็นเป็นมินกับคิวแล้วนะครับไม่ใช่โอมกับเล้งมานั่งพูดกัน
ใช่ใช่
ก็คือแบบสุดๆเหมือนกันเนาะแค่
ใช่แล้วครับผม
สุดครับ
ไปเป็นไงบ้างได้อ่านไหมคะ คอมเมนต์แฟนๆ
feed feedback ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่
ก็มีแต่คนรอดูแล้วครับว่าตัวจริงจะเป็นไง
ใช่เลย
เพราะว่าจริง ๆ ใน อี พี ศูนย์ผมแอบเซอร์ไพรส์นิดนึงตรงที่ว่า
ฮะ
ผมไม่คิดว่าเขาจะแบบมีตัดฉากนู้นฉากนี้ลงมาใน อี พี ศูนย์เยอะขนาดนั้นเหมือนกันนะ
แล้วมันแล้วมันหลายอย่างมากนะที่แบบมีแต่แบบซีนสำคัญสำคัญหลายๆซีนที่ถูกอยู่ใน
ใช่
อี พี ศูนย์หมดหลายๆอันเลย
คือไม่ได้ spoil ก่อนหรือว่าไปไหมมันเรียก spoil ก่อนไหมหรือว่าไง
เป็นน้ำจิ้มแล้วกันถือว่าเป็นน้ำ
เออเป็นน้ำจิ้มเป็น feel เหมือนว่าทำให้คนได้รู้จักกับตัวละครว่าตัวละครจะไปใน
ใช่แล้ว
way ไหนซึ่งพอเราได้ดู
ใช่แล้วครับ
อี พี ศูนย์ไปด้วยกันปุ๊บ แล้วอาทิตย์เนี้ยเป็น อี พี หนึ่งเลยต้องเดินทางไปด้วยกัน เพื่อที่จะได้ดูกันต่อว่าไป
ใช่แล้วครับ
way ไหนอะไรยังไงครับ
อ่าฮะ
แต่เรื่องนี้มันยากสำหรับคู่เรายังไงบ้างเราต้องมีการปรับจูนยังไงบ้างเพราะมาเจอกันเรื่องแรกด้วย
อ่าสำหรับผมนี่คือก็เบื้องต้นก็คือแบบอ่าผมก็เรื่องเรื่องแรกแล้วก็ตัวได้ด้วย character ของที่ผมได้ใน Kidnap นะครับเป็น character ที่แบบค่อนข้างที่จะแบบ dynamic มากๆเลยแล้วก็มีแบบปมนู่นนี่นั่นที่ผมจะต้องแบบไป work แล้วก็ทำความเข้าใจกับมันอะไรเงี้ยครับผม แต่ว่ายังยังดีที่ว่ามีเพื่อนที่แบบคอยค้ำค้ำชูครับผมเกื้อกูลกันแล้วก็แบบเขาช่วยเยอะมากๆอะไร
ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับเอ่อส่วนของผมก็จะเป็นทำยังไงให้ตัวละครมันออกมานวลที่สุด
ใช่แล้วครับผม อ่าฮะ
แล้วก็ให้มันกลมกลืนไปกับบรรยากาศที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่อสู้การเล่นฉากหวานๆและอีกอย่างหนึ่งเป็นการทำงานกับเล้งครั้งแรกเหมือนกันเราก็ไม่รู้ dynamic ของเล้งเหมือนกันว่าเล้งจะมาไม้ไหน
อ่าฮะ
ซึ่งผมก็ที่ทำมาก็เตรียมรับมือไม่ถูกจนก็มีเออ
<laughs> ก็หลายไม้อยู่เหมือนกัน
ให้มันได้อย่างงี้ครับ แล้วก็
<laughs> ก็หลายไม้อยู่เหมือนกัน
ก็เลยทำให้เกิด Magic Moment ขึ้นหลายหลายหลายรอบในในเรื่องนะครับ
ใช่แล้ว
ตอนที่ถ่าย
เรื่องนี้จะมาจะมีฉากฟินๆให้แบบแฟนๆได้แบบ
ว้าว
เออ
พออิ่มใจอะไรอย่างเงี้ยเออได้ไหม
อมยิ้มไปไหม
แค่อมยิ้มเองเหรอ
มันอาจจะมาก
เออกรี๊ดเลยอ่ะกรี๊ด
อ๋อแค่อมยิ้ม
มันอาจ
เออ
เองเหรอ
จะมากกับอมยิ้มเลยด้วยซ้ำ
เออ
แค่อมยิ้มเองเหรอ
ไหนๆจะได้ดูแล้วฝาก spoil อี พี หนึ่งหน่อยว่าความว้าวความเผ็ดร้อนความ
เปิดมาปุ๊บจะ
เออมันจะเจออะไร
โอเค อี พี หนึ่งเปิดมาก็จะเจอพวกเราเลยครับ
โอเค
<laughs> ใช่ครับผม
อ่า ต้องมาอยู่แล้ว อีพี
ไม่เจอกันแน่นอน
หนึ่ง
มินแต่งชุดหล่อๆคิวแต่งชุดหล่อๆครับผม
เออ
อ่ะ เจอเจอพวกเราก่อน โอเค
<laughs> ครับผม
ก็คือจะเจอเรื่องราวของตัวละครมินครับ เปิดมาตัวละครมินที่จะ ค่อยๆวาดเรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวละครมิน แล้วตามใน
อืม
trailer ที่ที่ได้ที่ได้ได้เล่าไปก็คือมีการลักพาตัวเกิดขึ้นมีการ
ใช่แล้ว
เปลี่ยนงานจากปืนปลอมเป็นปืนจริงหรืออะไรก็แล้ว แต่ไงก็อยากให้ฝากดูนะครับ แล้วก็ไปให้กำลังใจแล้วเดินทางแบบตัวละครเพราะผมเชื่อว่าเออเส้นทางของตัวละครไม่ไม่ไม่ใช่แค่ว่ามิน หรือไม่ใช่แค่ว่าคิวทุกๆตัวละครในเรื่องมันเชื่อมโยงกัน แล้วแต่ตัวแต่ละตัวละครมีเรื่องราวของตัวเองที่ที่ อยากใช้คำว่าอยากให้เอาใจช่วย เพราะตัวละครมีมีเป้าหมายที่ต้องการเหมือนกันทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยครับ
ใช่แล้ว ใช่ครับผม
ดูได้ที่ไหน
ดูได้ที่ไหนคะ
ดูได้ที่ไหนครับ
ดูได้ทาง จี เอ็ม ที วี ยี่สิบห้า นะครับผมทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่งครับแล้วก็ทาง
Netflix ครับสามทุ่มครึ่งครับ
ใช่แล้วครับผม
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
อายุส่วนนิดนึงนะเด็ก
ครับ ได้ครับ
อยากสองเลย เวลาจำกัด
ๆเวลาจำกัดกล้องไหนเรียกเลยนะทุกคน
ใครจะถ่ายรูปก็ไหนชี้กล้องด้วยนะครับผมจะได้มองให้ถูกอัน <laughs>
แล้วเดี๋ยวจะเจอวันศุกร์
จ้า
อ่ะเซต
โอเคครับ
นี่นะ
จะไล่ตั้งแต่ฝั่งนี้นะครับผม
โอเค โอเคได้ได้
โอเค
อ่ะงั้นมากล้องพี่ก่อนจบมาลูกเออหนึ่ง
ได้ โอเค
โอเค
สองสาม
เลิศ
โอเคจบ
เพราะว่ากูว่าจบ
ครับผม
โอเคครับ
ได้ยังโอเคไหม
โอเคครับ
ไหม